ไปดูอีกหนึ่งความชัดเจนค่ะเรื่องของปราสาทคนานะคะที่ชาวบ้านก็ยังรอฟังอยู่นะว่าตกลงแล้วเนี่ยเราจะประกาศได้เมื่อไหร่ว่าปราสาทนี้เป็นของเราทั้งที่มันอยู่ในพื้นที่ของเราอะนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมีความเคลื่อนไหวทางฝั่งกองทัพออกมาที่บอกว่าโอ้ท่านแม่ทัพบอกว่ามันเป็นพื้นที่ที่จะต้องไปสำรวจร่วมกัน
อืม ยังไม่มีใครเป็นเจ้าของทั้งสิ้น
ยังไม่ได้เรียกว่าเป็นของใครนะคะแต่ว่าทีนี้คุณผู้ชมค่ะมันมีบันไดเราเห็นไปแล้วบันไดที่มันขึ้นมาจากฝั่งกัมพูชาแล้วก็มีภาพค่ะตอนนี้เริ่มมีคนไปหาภาพในอดีตที่ปรากฏว่าคนกัมพูชาเนี่ยขึ้นไปเที่ยว
ค่ะ อืม
ก็ต้องถ่ายรูป
ค่ะ
ก็เห็นบรรยากาศบนปราสาทคนาที่มองลงไปเนี่ยนะคะคือบนนั้นเนี่ยนอกจากจะเป็นลักษณะเนินเขาแล้วยังมีธงชาติปักอยู่แล้วธงมันก็เป็นธงกัมพูชาค่ะเอ๊ะ
นี่ภาพนี้เลย
ตกลงยังไงนะคะแล้วก็จะมีคุณผู้หญิงอีกคนนึงที่ไปยืนเที่ยวเนี่ยก็จะเห็นเป็นธงกัมพูชาเลยนะคะเห็นชัดๆเลยอ่ะอ้าวแล้วตกลงยังไงกันนะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะธงนะคะอยู่แบบนี้แล้วตกลงถ้าเป็นที่ร่วมกันอันไหนธงไทยธงไทยอยู่ที่ไหนนะคะเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมถูกปรากฏออกมาเป็นภาพเลยนะคะทหารกับประชาชนชาวกัมพูชาบอกว่าไปยืนอยู่บนจุดชมวิวปราสาทคนาระบุว่าปี
อืม
2561 ค่ะมีคนกัมพูชาเขาโพสต์เอาไว้เพจชุมชนคนสุรินทร์เขาไปเจอมาแล้วก็แชร์ภาพนี้มาบอกว่าเนี่ยรูปเก่าปี 2561 คนกัมพูชาระบุชัดนี่คือจุดชมวิวปราสาทคนาคำถามก็คือถ้าหากจุดนี้ยังเป็นพื้นที่รอการพิจารณาร่วมกันรอการพิจารณาก่อนปักปันเขตแดนแล้วเราปล่อยให้เขาทำขนาดนี้ได้ยังไงปักธงชาติสูงเด่นเป็นสง่าอยู่เหนือดินแดนอธิปไตยของเราได้ยังไงตกลงมันเป็นที่ของใครตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้ขึ้นมาแล้วนะคะประชาชนคนไทยอยากรู้แล้วว่าพื้นที่จุดเนี้ย ให้มันมีความชัดเจนได้หรือไม่เพราะว่าเรื่องแผ่นดินเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนให้ความสำคัญค่ะอยากให้กองทัพหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยชี้แจงกันอย่างตรงไปตรงมาได้หรือไม่ติดปัญหาตรงไหนบอกมาเถอะเชื่อว่าประชาชนคนไทยมีเหตุผลแล้วก็พร้อมที่จะรับฟังเราไม่ได้มีเจตนาอื่นนะคะแค่อยากจะรู้เท่านั้นแหละว่าจุดเนี้ยเป็นที่ของใครกันแน่เพราะเราก็หวงแหนในผืนแผ่นดินของเราเช่นเดียวกันสุดท้ายนี้ทางเพจก็ทิ้งว่าเชื่อว่าหน้างานพวกพี่ๆเขาก็เต็มที่แล้วค่ะขอส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่หน้างานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกท่านคนไทยยังเชื่อมั่นในศักยภาพของทหารที่อยู่บริเวณหน้าด่านหน้างานในพื้นที่แต่ตอนนี้คำถามเนี่ยมันไปที่ส่วนกลางฝ่ายบริหารรัฐบาลนะคะแล้วก็กองทัพแล้วว่าตกลงตรงนี้เป็นที่ของใครกันแน่ค่ะ
ค่ะ อืม แล้วมีข้อมูลจากนักวิชาการว่าบันไดที่อ้างว่าฮุนเซนสั่งให้สร้างขึ้นไปนะคะเป็นการลักลอบตัดไม้พยุงจากป่าไม้ของไทยไปสร้างบันไดไม้ด้วย เดี๋ยวรอติดตามกัน